มีธุระยังกันละสู
ก็ว่าสิมาถวายบังคมครับหลวงพ่อ
ถวายบังคมยังล่ะถวายสังฆทาน ติดตลกละมึงอ่ะ มา เอา มานี่
เอาเสียนไปใส่หล่ามาซะแม่
มานี่ก่อนมานี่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 
นี่หนึ่งหัวเหรอบัดนี้นี่
พวกเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเนี่ยอย่าไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่าเลี้ยงกันเด้อ เนี่ยวัดเบิดเต็มเบิดเลยเดี๋ยวนี้
อีหยังจ้ะ
ไอ้พวกมักเลี้ยงหมาเนี่ยเพราะมันหมามันเถ่ามันอย่างมากก็มาปล่อยวัดเนี่ย
ครับ
แล้วก็แมวพอเถ่ามา
ผม
บอกชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยเด้อเนี่ยหมาจะก็เห่าอยู่ทุกมื้อ
พระมหาฉันบ่ครับ
ฉันหมาน่ะหมอ
ผมแซวเล่น
คนบ้านพ่อมาฉันหมาครับมึงไปรับไปนอนทำวัดกับไปทำวัดได้แต่พักหลังเนี่ยหมามันหอน
อืม
พาไปตีละครั้งเนี่ยครับหอนอยู่ตลอดพระบ่ได้ใส่กางเกงในเนี่ยหมาหอนเลยเห็นพระใส่กางเกงในเป็นพ่วงอยู่นะ ตีได้พาขึ้นไปตีละครั้งนั่น
ครับ
คันแม่ซี่ขึ้นไปมันหอนหนักกว่านี้กันนี่